สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแล้วก็มาพบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะจ๊ะในละแมะเผิงนะจ๊ะ
ค่ะ
ซึ่ง EP นี้เป็น EP ของเผิง
เราจะมา unbox หลอกหลอกหลอกว่า unbox นะคะ
เออ unbox แค่ไหนแค่ไหนเรียก
ก็คือ
unbox
<laughs> นิยายเรื่องเก่าแต่เอามา
เล่าใหม่
เล่าใหม่ของเจเม112นะคะ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ตั้งแต่สมัยเราม.ต้นนะแล้วเรื่องเนี้ย
โห
คือนานมาก
กูอ่านในเล่มอะว่าเขาบอกว่ามันผ่านมา15
เออ
ปีแล้วเว้ย
ตอนนั้นเราก็ประมาณ13 14นะ
เออ
ช่วงนั้นอ่ะเออ13 14 15ประมาณเนี้ย
ก็คือเรื่อง Second Love หนุ่มเฮลสาวเปรี้ยวรักเดียวโดนใจ
รักเดียวโดนใจจ้าเป็นของพี่เมย์112 จ้า
112ใช่เขามาเป็นอย่างนี้เลยนะคะทุกคนมาเป็นถาดพิซซ่าเลยนะคะ
เฮียสองของเรานั่นเองเฮียสองกับเจ๊เปรี้ยว
ใช่ค่ะ ใช่เป็นฉบับ ปรับปรุงใช่
ปรับปรุง
อันนี้ก็คือ
นะปรับปรุงเนื้อหา สวยงามมากๆเนาะ
ใช่ แล้วก็เล่มขนาดเล่มแบบว่าจับถนัดมือมากเลยนะเว้ย
ตัวเล่ม ใช่จะเล็กกว่านิยายทั่วไปเนาะลองเทียบกับรัชศกดู
นี่ ก็คือขนาดจะเล็กกว่าประมาณนี้
อ่าฮะ
เนาะแบบกำลัง
กำลังน่ารักกรุบกริบ
ใช่เป็นแบบจับพอมืออะไรอย่างเงี้ย่
ใช
กูเสียใจมากเลยอะมือกูเอามือไปลูดตรงเนี้ยไอ้เหี้ยเพชรติดมือกูเลย
อ้าว อุ้ยเหรอ
ทุกคนอย่าเอามือไปลูดนะ
มือมีเหงื่อดิ
สงสัย ตอนแรกกูนึกว่ามันเป็นตอน
อาร์ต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 
แรกกูนึกว่ามันเปื้อนด้วยกูเลยเอามือไปเรียกลูดไอ้เหี้ยเพชรออกมาเต็มติดเต็มมือเลย อันนี้นะคะ น่ารักมากเลย
ต้องซื้ออีกเล่มแล้วแหละเป็นแฝด
ไม่เป็นไร <laughs> ไอ้ก็เป็น
ปกแจ็คเก็ต
ปกแจ็คเก็ตที่ไม่แจ็คเก็ตเพราะมันถอดออกไม่ได้
อ้าวเหรอ อ๋อ พี่กิสโนวาเหรอ
ใช่พี่เกสโนว่าแจ็คเก็ตที่ไม่แจ็คเก็ต
แจ็คเก็ตที่ไม่แจ็คเก็ตเออ
<laughs> แต่ว่าข้างในสวยมากเลยนะ กระดาษก็ดีแล้วแบบว่า คั่นระหว่างบทอ่ะ ก็เป็นแบบเป็นสีอย่างเงี้ย
น่ารักมาก
น่ารักอ่ะ จริงๆ เป็นฉบับปรับปรุงที่กูอ่านแล้ว กูรู้สึกว่ามันแบบอ่านแล้วลื่นไหลขึ้นนะมึง
อืม
ด้วยคำใน
มันเป็นสมัยนี้เนาะ
ใช่ด้วยคำในบางประโยคอะไรในเล่มอ่ะ
อืมอืมอืม
คือเจเม่เขาก็ปรับปรุงให้มันแบบทันสมัยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อ่านแล้วรู้สึกว่ามันก็ตามยุคตามสมัยอะมึงเนาะ
อืม แล้วเราเนื้อหาแตกต่างจากเดิมมากไหม
เนื้อหาไม่ต่างจากเดิมเลยไม่แบบว่าไม่ผิดแผกไปจากเดิมเลยก็คือเหมือนเดิม
อืมอืม อืม อืมอืมอืม
ซึ่งกูมีความรู้สึกว่า อย่างที่บอกแหละ มันเป็นเนื้อหาตามยุคตามสมัย
อืมแล้วมันอยู่ที่มุมมองเรานะที่เราอ่านตอนนี้ด้วยเนาะเพราะว่าตอนนั้นที่เราอ่านอยู่ประมาณ13
ถ้า ใช่ใช่ ใช่
14กับตอนเนี้ยเราจะแบบ30เนี้ย
ใช่มันก็คน
เออ
ความรู้สึกกันตอนนั้นอะที่อ่าน13
อืม
14อะเรามีความรู้สึกว่าเฮียกูชอบเฮียสองว่ะกูชอบมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่พอกลับมาอ่านใหม่แล้วอะ
อืม
ก็มีความรู้สึกเหมือนเคยเจอในเขาเรียกว่าอะไรเคยเจอในทวิตเตอร์
เป็นดราม่าใช่ไหม
เป็น เป็นดราม่าว่าแบบคนคิดอย่างงู้นคิดอย่างนี้เอาจริงๆเราอ่านเราก็คิดเหมือนทุกคนเหมือนกันว่าทำไมเฮียสองมันหอสระเอียไม่โทรเฮียจริงๆวะ
อืม อืม <laughs> สะกดด้วยเหรอ อืม
มันเป็นผู้ชายที่อย่างนั้นแหละมันเป็นผู้ชายที่เฮี้ยจริง
ซึ่ง เรามาโต้วาทีกันอะเนาะว่าจริงๆแล้วอ่ะ
ๆอืม
มันคือชีวิตแหละ
ใช
มันคือ่ชีวิตตัว แค่ เขาว่ามันเป็นพระเอกของเรื่องเขาว่าเป็นตัวเอกของนิยายแต่ว่าถามว่าในชีวิตจริงอ่ะคนพวกเนี้ยประเภทแบบเนี้ยมันมีอยู่จริงไหมอ่ะคือมันก็มีอยู่จริงไง
อืมอืม อืม มันมีอยู่ไหมอ่ะ ทุกคนอาจจะแบบว่าบางคนอาจจะแสดงความคิดเห็นว่าแม่งบ้งว่ะบทแม่งบ้งว่ะแบบทำไมคนถึงไปชอบผู้ชายแบบนี้
เออ อืมอืม
แต่ทุกคนลองนึกดีๆนะเว้ยว่า ตัวเฮียสองอ่ะ
อืม
กับในผู้ชายในชีวิตจริงที่มันมีอยู่ ตอนเนี้ยเปรียบเทียบกันแล้วอ่ะว่าทำไมเหตุผลทำไมผู้หญิงถึงชอบมันดูแลเอาใจใส่แฟนของมันอะดีเว้ยมึง
อืมอืม
มันดูแลเปรี้ยวดีมากเลยนะเว้ยทุกคนอย่าลืมว่าแบบ เหมือน การที่ผู้หญิงแบบคนนึงได้รับอะไรแบบได้รับอะไรดีๆอ่ะมาตลอดเป็นระยะเวลา2
อืม
ปีอ่ะมันทำให้คนนั้นน่ะเคยตัวนะเว้ยมึง
อืม อืมอืมแล้วรู้สึกว่าแบบว่าเป็นสิ่งที่กูต้องรักษาเอาไว้ให้ได้
ใช่แล้วเหมือนพอวันหนึ่งอ่ะขาดเขาไปอ่ะเปรี้ยวมันก็คิดเลยเหมือนกันนะว่าแม่งเหมือนคนเป็นง่อยอ่ะ
อืม อืม
คือทุกวันอ่ะมันไปเรียนโดยที่เฮียไปส่งแต่วันหนึ่งพอเลิกกันแล้วอ่ะไอ้เฮีย เหมือนตัดขาตัวเองเลยอ่ะกูจะไป
อืม ซึ่งฉัน
เรียนยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งมันจะคนถ้าเกิดคนมองว่าอ้าวแล้วก่อนหน้านี้มึงทำยังไงอะแต่ทุกคนอย่าลืมนะว่า
เออ
มันคือความเคยชินไปแล้ว
ใช่มันเป็นความเคยชินอืม
ก่อนหน้านี้เราเคยทำได้ก่อนหน้านี้เราเคยใช้ชีวิตด้วยตัวเองได้แต่
อืม
เมื่ออยู่ระยะเวลาหนึ่งมาแล้วเราเคยชินกับสิ่งเนี้ยพอวันหนึ่งมันไม่มีอ่ะ มันจะเป็นไปไม่ได้เลยเหรอวะที่เราจะกลับไปย้อนคิดอะว่าอ้าวแล้วทำไมไปไหนหายไปยังไงเพราะอะไรแบบเนี้ย
ใช่ อืมอืม กูอ่ะชอบ
อืม
พอที่บอกอ่ะพอเหมือนด้วยอายุอย่างเงี้ยแล้วกลับมาอ่านเรื่องเนี้ยกูมีความรู้สึกว่าคนอ่านอาจจะมองว่ามันอาจไม่สมเหตุสมผล
อืม
ในบางแบบตัวละครในบางบทอะไรเงี้ยแต่กูเอามาอ่านแล้วกูแบบมองมองอีกมุมนึงนะมีความรู้สึกว่ามันก็ไอ้นี่นะเว้ย
อืม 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 อืม
สิ่งที่เปรี้ยวได้รับอ่ะ เอาจริงๆมันก็คือเวรกรรม
อืม
เหมือนกันนะเว้ยมึง
อืมอืมอืม
แบบมึงจำเปได้ปะที่กูเคย
อืมอืมอืม
เล่าให้ฟังอ่ะ
อืม
มันเคยเป็นแฟน
แฟนเก่า
แฟนเก่าของเฮียสองใช่ไหมแล้วเหมือนตอนนั้นอ่ะก็มาเหมือนมาคุยกับเปรี้ยวอ่ะ
เฮียสอง อืม
มาแบบมาถามแล้วนะว่าแบบว่าสองคนเนี้ยไม่ได้เป็นอะไรกันใช่ไหมเปรี้ยวมันก็ตอบไปแบบมั่นใจอะว่าแบบไม่ได้เป็นอะไรกันเพราะด้วยตอนนั้นอะเฮียมันไม่ได้ชัดเจนอะว่าเป็นอะไรกันมันก็พูดออกไปไม่ได้อะเข้าใจปะแต่กูก็มีความรู้สึกว่า
อืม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  อืม อืม อืมอืม อืม
เปรี้ยวมึงทำอะไรได้มากกว่านี้
อืมอืม
การที่มึงบอกว่ามึงไม่ได้เป็นแฟนเขาอะแต่ว่า มึงต้องไม่เป็นจริงๆอะ
อืมอืม
มึงต้องออกไปจากชีวิตเขาได้อะแต่ว่ามึงก็แบบเลือกทำตามใจตัวเองมากกว่า
อืม
สิ่งที่มึงได้ตอบแทนมามันเลยเป็นความแบบเหมือนมึงได้มาง่ายอะ
อืม
วันหนึ่งมึงก็ต้องเสียไปอยู่ดีอะ
เหมือนพอเราเป็นคนเราทำอ่ะเราก็คิดว่าคนอื่นจะทำแบบเราบ้างไม่ได้หรออย่างนี้ป่ะ
อืม เออใช่แล้วแบบวันมึงได้มาแบบเนี้ยวันหนึ่งมึงก็ต้องเสีย
อืม
เขาไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วประโยคที่
อืม
เปแม่งมาพูดอะคือแบบจุกมากเลยอะตอนสุดท้ายที่กูชอบมากเลยกูมีความรู้สึกว่าเหมือนเจ๊เหมือนพี่เมย์จะเพิ่มอันเนี้ยเข้ามาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะว่าอ่านนานแล้ว
อืม อืมอืม
แต่ว่าพอกลับมาอ่านใหม่อะรู้สึกว่า สิ่งที่มึงโดนอะมันก็น่าจะเป็นเวรกรรมมาแหละ
อืม
เปมันพูดประมาณว่า เออ เหมือนว่า พอหลังจากที่คบกันแล้วอะเฮียมันแอบไปมีคนอื่นทุกคนก็รู้ใช่ไหม
อืมอืมใช่
เปรี้ยวมันก็รู้เว้ยแต่ว่าเลือกที่จะปิดหูปิดตาแล้ว มันก็พูดกับเปรี้ยวเว้ยว่ามันเข้าใจเปรี้ยวแล้วล่ะว่าทำไมเปรี้ยวถึงทนอยู่แบบเนี้ยไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนนะที่เขาจะทนอะไรแบบนี้ได้อะแต่มันเข้าใจแล้วแหละว่าเปรี้ยวอะคงไม่มีปัญญาหาผู้ชายแบบสอง
อืม
ได้อีกแล้วอะ
อืม
เลยมัน
จุกนะ
โอ้กูเลยแบบ
กูเป็นเปรี้ยวกูแบบ
เชี่ยศักดิ์ศรีกูอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
เออกูไม่เหลืออะไรแล้วนะตอนนั้นอ่ะอืม
แล้วคือเปรี้ยวมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆอะแบบ ขอยืมขอแฮชแท็กให้เรื่องนี้เลยแล้วกันนะ
เออได้ได้ได้
ความรักทำให้เราดูโง่
เออ
จริง
จริง
คือมันรักเขามากเว้ยมันรักเขามากจน
มันทำ
มันรักตัวเองน้อยกว่า
ใช่
อย่างที่เผิงเคยอย่างที่เราเคยโต้วาทีกันอะว่า
อืม อืม
มันมีจริงๆเว้ยทุกคน
มันมีจริงๆคนที่รู้สึกว่าแบบ
คนที่
มันไปแล้วอ่ะเฮ้ย อย่าลืมดีว่า
ว่ามึงต้องรักตัวเองสิ่ง่ที่มึงทำอยู่ตรงเนี้ยคือมึงอะรักตัวเองน้อยกว่าเขาเว้ยมึงต้องรักตัวเองมากกว่ามึงถึงจะเรียกว่ามึงอะรักเป็น
ใช อ่า อ่า ใช่หรือกับบางกรณีอ่ะ
อืม
อย่ารักตัวเองเกินไปก็ด้วยใช่ไหม
ใช่ รักตัวเองเกินไปก็จะกลายเป็นเห็นแก่ตัว
ก็เป็นทีสองไง
ใช
อย่ารักแต่ตัวเองถูกป่ะ
่ ใช่เพราะว่าเหตุผลของเฮียก็เฮียเหมือนกัน
อืมถูกป่ะ
เออ มันเลยแบบ เป็นความคิดเฮี้ยๆที่ ก็มีอยู่จริงนะเว้ยทุกคน
ก็เลยรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วว่าสิ่งที่สำคัญเลยอ่ะซึ่ง
อืม
แม้ตอนนั้นอ่ะไม่รู้หรอกว่าเราอ่ะจะคุมจุดนี้ได้ไหมอ่ะแต่เราต้องรับแบบมีสติอ่ะ
อืม อืมใช่ใช่
เนาะ ถ้าสุดท้ายแล้วอ่ะเราหาสติของเราเจอในการที่เราจะรักใครอ่ะ
อืม
มันสามารถทำให้เราควบคุมความรู้สึกตรงนั้นได้เว้ย
ใช่ใช่
ไม่แบบไม่มากไปไม่น้อยไปแต่คือ นะเรานะตอนนั้นนะมันพูดยาก
อืมจริงถ้าแบบ
เนาะมันพูดยากคนที่อยู่ในสถานการณ์จริงๆอ่ะ
ใช่
มันพูดยากเออ
ถ้าแบบไม่เกิดขึ้นกับตัวเองอ่ะไม่รู้จริงๆเว้ยว่ามึงสามารถ
อืมใช่
control ได้หรือเปล่าอ่ะเนาะ
ใช่แต่นะตอนนั้นน่ะถึงเรายัง control ไม่ได้หรือมันเกิดอะไรไปแล้วอ่ะลองกลับมาคุยกับตัวเองลองกลับมาทบทวนกับตัวเองว่าเฮ้ยมันคืออะไรมันเพื่ออะไร
อืมอืม เออเหมือนทุกอย่างเหมือนทุกอย่างแม่งต้องใช้เวลาเออใช่
เราต้องการอะไรกันแน่เออ ถูกต้องทุกคน
จริงเนาะเว้ย กูมีความรู้สึกว่าเออเปรี้ยวมึงรักเฮียสองมากมากไปเกินกว่าตัวเองจริงๆ
อืมอืม
อืม และเฮียมึงก็เห็นแก่ตัวมากเกินไปเว้ยจนตอนสุดท้ายอ่ะ
อืม
สิ่งที่มึงได้รับอ่ะกูว่ามัน
พอไหม
ไม่พอว่ะ
อืม อืม
อืมกูว่ามันไม่พอแต่ว่ามึงก็คงทรมานแหละ
อืมใช่ก็ถึงบอกเลยว่าณจุดนั้นน่ะ
อืม
ถ้าเราไปเป็นเขาสองคนอ่ะมันอาจจะพอแล้ว
เอออาจจะพอแล้วก็ได้
เออแต่กูไม่ไหวแล้วพอเหอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
กูทนไม่ไหวแล้วพอได้แล้วให้กูได้แบบมีความสุขได้แล้วอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะแต่นะตอนเราเป็นคนบุคคลที่สามที่มองเข้าไปอ่ะ
อืมใช่ อืม อ่าจริง
เราก็เลยรู้สึกแบบว่า
มันยังไม่พอมึงอะไรเงี้ยแต่อาจจริงๆอาจจะพอแล้วก็ได้นะพอแล้วไหม
ใช่ใช่ สำหรับเขาสองคนอ่ะอืมอืมอืม
เออพอแล้วก็ได้เนอะอืม <laughs> ทำไมกูจะต้องเฮี้ยมขนาดนั้น
ใช่ทุกคนเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องของการใช้วิจารณญาณในการแบบ
ใช่ใช่
ชมจริงๆนะเพราะว่าแต่ละคนก็มีมีมุมมองความคิดที่แตกต่างกัน่เหมือนที่เราดู
ลอง ลองมองมุมอื่นดู อืมใช
ซิสเขื่อนอะเนาะอย่าเอาความคิดของเราไปตัดสินใคร
อ่าใช่เป็นใช
อย่าเอาความคิดของเราไปตัดสินว่าคนนี้คิดผิดเพียงเพราะเขาคิดไม่เหมือนเรา
่ ใช่ใช่
เนาะ
เออกูชอบเหมือนกันนะอืม
ใช่เพราะก็เลยอย่ารู้สึกว่าบางเรื่องอ่ะเรามุมมองเราแต่เราลองเอาตัวเองอ่ะไปอยู่ในคนคนนั้นมองว่าก่อนหน้าเนี่ยเขาเคยเจออะไรเขาผ่านชีวิตยัง่ไงมาพื้นฐานชีวิตเขาทำไมส่งผลให้เขาคิดแบบนั้น
ถ้าใช ใช่ ถ้าเราไปเป็นเขาล่ะเออใช่
เออเราจะเข้าใจเขาหรือเปล่าไม่ต้องเข้าใจเขาก็ได้แต่แค่แบบว่าก็ปล่อยให้เป็นเรื่องที่เขาตัดสินใจอ่ะอืม
เพราะว่าคน อ่าใช่เดี๋ยวเขาก็ผ่านมันไปได้เนาะอืม
อืม สุดท้ายแล้วถูกผิดมันจะย้อนกลับมาหาตัวเขาเองอยู่แล้ว
ใช่
อืม
แล้วอ่านเรื่องเนี้ยอยู่ดีๆอ่ะมันก็มีเพลงแบบเข้ามาเฉยเลยเว้ยมึง
อ่า
อ่านมันมีอยู่ท่อนหนึ่งเว้ยเปรี้ยวมันพูดแบบประมาณว่า สิ่งที่มันเจออ่ะอยู่ตอนเนี้ยคงไม่เป็นไรหรอก
อืม
กูก็เลยต่อให้เลยเปรี้ยวว่าคงไม่เป็นไรหรอกถ้าน้ำตาจะไหล <laughs> คงไม่เป็นไรหรอกถ้าได้มีเธอ
เออ
อยู่เออ กูได้เลย it's okay
It's okay
เออ
เออตามนั้นนะเปรี้ยว
อืมแล้วเรื่องเนี้ยที่เหมือนอ่านบทนำดูอ่ะเหมือน
อืม
ที่ พี่เมย์112อ่ะเอามาปรับปรุงใหม่เพราะว่าทุกคนค่ะเขาจะมีไอ้นี่นะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตอนพิเศษอ่ะ ของเฮียสองนะเว้ย
เป็นเล่มแยกออกมาเหรอ
เป็นเล่มแยกออกมาเออให้ทุกคน
อ๋อก็คือหลังจากนั้นน่ะเหรอ
ใช่ให้ทุกคนรออ่านจริง
อุ๊ยอันนี้อาจติดตาม
อยากแบบเหมือนพอกลัวเป็นคนที่ชื่นชอบในเฮียอื่นๆของเซตนี้เหมือนกันพอเราได้แค่
อืม อืม
อ่านในเนื้อเรื่องอ่ะแล้วไปเจอบทบาทของเฮียแต่ละคนที่อยู่ในนั้นอ่ะเรามีความกูมีความรู้สึกว่าเฮียกูคิดถึงว่ะ
อืม อืม
เออคิดถึงแบบวันวาน
ใช่
ที่ยังหวานอยู่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วความน่ารักของการที่พี่เมย์เขา reprint อ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเฮียโตมากับเราอ่ะ
เออจริงมึง
เนาะพอเรากลับมาอ่านอีกทีอ่ะเราก็รู้สึกเราไม่รู้สึกเหมือนที่เราอ่านไปกลับไปย้อนอ่านนิยายตอนที่เราอ่านสมัยเด็กเรารู้สึกว่า
เออเออเออ
คือเราโตจนผ่านจุดนั้นมาแล้วเออข้อมูลหรือว่าเหตุการณ์หรือบริบทบางอย่างมันทำให้รู้สึกว่า
ใช่ใช่
มันไม่น่าใช่หรือเปล่ามันย้อนแย้งในความคิดเราหรือเปล่าแต่เหมือนอันเนี้ยเฮียโตมากับเราพอเราอยู่วัยนั้นอ่ะเฮียก็เป็นวัยที่เราเข้าใจได้
เออเออเออ อืม ใช่ใช่
พอมาอยู่ในวันเนี้ยเฮียก็เป็นวัยที่เราเข้าใจได้เออ
ไว้ที่เราเข้าใจได้แต่แค่อีกคนละมุมเท่านั้นเองเออ
ใช่ถูกต้องก็เลยแบบเออมันเป็นความประทับใจเหมือนกันนะมันเป็นเหมือนกับ่เราโตมาด้วยกันกับเขาอ่ะเออ
ใช อืมอืมอืมแล้วถ้ามีเฮียสองตอนพิเศษแล้วฝากเฮียอื่นๆตามมาด้วยก็ได้นะคะ
ใช่เฮียหนึ่งเฮียสองเฮียสามเฮียสี่แล้วก็น้องนีออน
เฮียสองเฮียสามเฮียสี่ เนออนแล้วก็มี ใครอีกคนหนึ่งนะพี่วาย
พี่วายใช
ใช่
่
เริ่มทุกคนนะคะ
ก็ฝากทุกคนนะคะติดตามเฮียสองด้วย
ใช่ค่ะ
ยังหาซื้อได้อยู่เนาะ
ยังหาซื้อได้อยู่ค่ะทั้งในเพจของพี่เมย์นะคะ
อืม
แล้วก็ใน Shopee ค่ะ
ใช่
ราคาไม่รวมส่งก็จะอยู่ที่379 บาทค่ะ
379 บาท
ใช่ยังหาซื้อได้อยู่
ถือว่าคุ้มค่านะ 379 บาทแล้วได้
ใช่เพราะว่าดีมากอืม
งานคุณภาพขนาดนี้เนาะ แบบว่าเหมือนพี่เมย์อะชอบความใส่ใจในการทำอะไรสักอย่างของเขาอ่ะ
จริงมึง
คือมันคือคำว่าใส่ใจลงไปจริงๆอ่ะเออมันถึงแบบทุกอย่างมันถึงแบบทุกขั้นตอนอ่ะ
เออเออ ใช่แค่ทุกคนอย่าเอามือไปจิ้มตรงนี้นะคะ
อืม
ไม่งั้นเพชรจะหาย
แค่อยากเหงื่อออกแล้วก็ไปจิ้มอ่ะทุกคน
ใช่เพชรจะติดมือเลยค่ะ
อืม นั่นแหละจ้ะ
ค่ะ
ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ใครที่เติบโตมาด้วยกันกับพี่เมย์เติบโตด้วยกันมากับเราเฮีย
ก็แบบ แกเสร็จเฮียเด็กห่ออะไรอย่างนี้
ใช ใช่อยากจะมาเม้นว่าประทับใจ่เฮียคนไหนก็เม้นคุยกับเราได้ข้างล่างนี้เลยนะจ๊ะ
ใช ค่ะ
ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกค
บ๊ายบายค่ะ
น